สุกปานใดเนาะ ขาวๆนี่
เทศกาลลาบก้อยได้เกิดขึ้นแล้วครับ เริ่มแล้วตี 4เริ่มต้นด้วยการคั่วข้าวคั่วครับ เดี๋ยวกินก้อยเด้อกันเฮ้ามื้อนี้ ครับ ยายพันธุ์นะครับเนาะ ยายสบายดีเนาะ ยิ้มเปื่อยๆ <laughs> อากาศเย็นสบาย คั่วข้าวคั่วแล้วก็ คั่วบักพริกต่อแม่นบ่ คั่วพริกต่อ ตอนนี้ตี 4กว่าๆนะครับ 15 องศาครับร้อยเอ็ดตอนนี้ อากาศกำลังดี โขกแต่เช้าเลย